รุก Channel
สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย
สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้ม AI มาฝากกันอีกแล้วครับผม ขาว AI แดงผู้เล่น PlayOK ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปดูแต้มในกระดานนี้กันเลยดีกว่าครับผม AI เปิดเกมไปด้วยม้าขาวพราวเสน่ห์ดูว่าจะสู้กันได้ ดุเดือดแค่ไหนสำหรับคู่นี้ กินตัดก่อนเลย โอ้โห ปล่อยหมัดเย็บเอาไปก่อนสำหรับ AI จะใช้โครงสร้างหมากแบบไหนมาเชือดเฉือนกัน เลือกใช้ม้าเทียม มาดูคู่ต่อสู้ของม้าเทียมว่าจะเจอโจทย์ยากแค่ไหน AI ใน EP นี้ เลือกใช้ม้าโยงขวา มาสู้กับม้าเทียม AI กินตัดไปก่อนทำลายทรงเบี้ย center แทงไปอีกหนึ่งที โอ้โห จังหวะนี้ลอยสูงขึ้นมาเลย AI ไต่เม็ดขึ้นไป ดูว่าจะขยับขยายเม็ดไปยังไงสำหรับ AI ถูกเบี้ยสูงค้ำคอหอยอย่างนี้ ดูว่าจะถอดโครงสร้างของคู่ต่อสู้ไปยังไง โอ้โห เดินเรือทรงนี้ จะมาอีไม้ไหนเนี่ย AI แปลกๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ส่งกำลังใจเชียร์ผู้เล่นPlayOK กันครับ เอาละ AI เดินเรือมีพิรุธอีกแล้ว ถือว่ามันเป็นการยั่งเชิงคู่ต่อสู้ จังหวะนี้ โอ้โห แทงไปหนึ่งที โคนแดง ไม่กลัวครับ สวนเลย เอาเม็ดไปหนึ่งดอก โคนแดง โอ้โห เอายังไงดี อ่ะ จังหวะนี้ตบไฟเลี้ยวเข้ามาหาม้า ม้าวิ่งหนีมานี่ ช็อตนี้ควบม้าบุกขึ้นมา ประจำตำแหน่ง กินเปิดคลองเรือ เอ๊ะ AI เดินเรือมีพิรุธในกระดานนี้แปลกๆ ดูว่าจะโชว์แต้มแบบไหนครับ เดินเรืออย่างเชิง หรือจะเน้นเป็นเกมตั้งรับสำหรับ AI ในกระดานนี้ เลี้ยวมานี่ ซ้อนเลย โอ้โห เอาละ AI กลายเป็นหมากตั้งรับครับ โดนบุกซะแล้ว AI เรา ถามต่อ ไม่เอาไม่สนครับ เดินขุนเฉยเลย ไม่สนอย่างนี้ซัดไปก่อน สกัดดาวรุ่ง โคนไหลเข้ามาแทน จังหวะนี้โยนมาให้เป็นตัว โอ้โห ล่อตาล่อใจอีกแล้วสำหรับม้าตัวนี้เอายังไงดี ไม่เอาครับ หักพวงมาลัยตบเข้าใน โอ้โห โคนสองตัวนี้ แม่โคนพญาสองตัวยืนเด่นอย่างนี้ AI จะจัดการยังไง กินก่อนแอดจังหวะนี้ โอ้โห แรงจริงๆ กินเข้าไปครับ จังหวะนี้ เบี้ยหงายมาแทน ไม่ต่างอะไรกับเม็ดจังหวะนี้ขยกม้ามาเกาะไว้ก่อน ใช้โคนผูกแล้วลุกด้วย จังหวะนี้จะเอาชีวิตรอดได้ไหมสำหรับ AI โอ้โห เอาละครับ จังหวะนี้ตีโต้ด้วยการเกาะเบี้ย ไม่สนครับ ไหลเม็ดบุกขึ้นมา AI โดนกระหน่ำครับ จังหวะนี้ไม่กินด้วยครับ กดม้าไว้ก่อน เรือผูกยังเหนียวอยู่ ช็อตนี้ ดัดหลังขังขุนเลย โอ้โห ประมาทไม่ได้ครับ รูปลุกจนรูปนี้ ทำยังไงดีผู้เล่นไปโอเค ถ้ามันเป็นอุปสรรคมากนะก็ถามต่อออกไปเลย กิน จังหวะนี้ อ้าว ตามซ้ำ ไม่กลัวครับ เม็ดผูกโคน โอ้โห เล่นขุนได้หวาดเสียวมากเลยครับสำหรับ AI ในกระดานนี้ จังหวะนี้ เอ้า มาเกาะม้าอีกแล้ว เรือผูกยังเหนียวอยู่ครับผม ไหลโคนบุกขึ้นไป ไม่น่าเชื่อครับ ทางโคนสวยจริงๆสำหรับหมากสีขาว อย่างนี้ งานงอกแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK ระวังครับ จังหวะนี้ไอตีโต้ด้วยการ โอ้โห ทิ้งม้าแลกกับเม็ดโคนเลย กินเข้าไป เรียบร้อย เรียบร้อยเลย ช็อตนี้ โอ้โห แม่โล่งโจ้งเลยสำหรับหมากสีแดงครับ เอาใจเชียร์ผู้เล่น POK กัน เดินเม็ดแทงเข้าไปหนึ่งดอกช็อตนี้ขุนหลบทัน ยังไม่เข้าครับ ไหลขุนบุกขึ้นมาเลยเป็นไงผู้เล่น POK ซ่าจริงๆครับเช็คขุนครับ ป้องกันไว้ก่อน ไหลเม็ดบุกขึ้นมา เดินโคนตามซ้ำ ถอยเม็ดผูกเบี้ย ตามโคนกระซวกไส้เข้าไป มาเด้งหนีมานี่ครับ โหจังหวะนี้ แม่หลังโล่งครับสำหรับขุนแดงโดนไม่โดนดอกนี้จะไปเหลือครับผมกินเข้าไปเอาลูก แม่กลายเป็นต่อเลยครับสำหรับช็อตนี้ของ AI ลบครับ ดูว่าจะรอดไหมตามลุกสิอย่างนี้ เอาหนีครับลุกเราก็หนี กวาดเกลี้ยงเลยเอา ปลายกระดานครับประมาท AI ไม่ได้ครับผม เกทับไป3ใช้วิชากองทัพมดบุกเข้าไป จังหวะนี้โอ้โห เดินเรือมาตำแหน่งนี้สำหรับผู้เล่น POK AI ว่ายังไงดอกนี้ไม่กินด้วยโอ้โหพลาดหรือตั้งใจสำหรับผู้เล่น POK ช็อตนี้ AI ครับอ้าวแทงเบี้ยเข้าไป วิ่งมานี่ไล่เรือ เอาเรือลุกสิ ช็อตนี้หลบมานี่ โอ้โหหลบมาอย่างนี้ก็มอบตัวสถานเดียวสำหรับขุนแดงครับผมนะถ้าเราเป็น AI จะเดินตัวไหนดีครับเนี่ย เป็นตัวอื่นไม่ได้จริงครับต้องเป็นขุนตัวเดียวเท่านั้นครับ ปิดทางโจรเลยดอกนี้ โอ้โห แก้ไขลำบากแล้วสำหรับหมากสีแดง จังหวะนี้ครับเอาสู้จนเลือดหยดสุดท้ายเดินเรือหนีซะหน่อย ช็อตนี้ก็โดนครับ เผด็จศึกด้วยแต้มนี้เลยเดินเรือ ตะปบหลังเข้าไปขาดครึ่งเลยสำหรับขุนแดงก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษายุทธวิธีในการบุกในการลุกการรับของหมากรุกไทยกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น POK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยอย่าลืมกดติดตามครับแล้วมาเจอกันแต้มหน้าสหายนักขบทุกท่าน